เหมือนจะได้ข้อมูลมาแล้วค่ะ ไม่ใช่ชื่อบุญส่งด้วย ใช่ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ชื่อเปลี่ยนชื่อ ยายอ่ะ ให้ชื่อผิดมา ชื่อบุญช่วย
อ้าว
โธ่ ไอ้ทุม พ่อชื่อเอี่ยมไม่ใช่เงียม แม่ชื่อทองคำ
ไม่ใช่คำ
ก็คำอยู่
เราต้องวนกลับมาอีกรอบไหมครับ
วนกลับไปไหนล่ะ เขาอยู่ สมุทรปราการบางบ่อ
อ๋อ นี่บ้าน
ตำบลเปงเห็นไหมตำบลเปง เขาอยู่ตำบลอะไรนะบ้านพ่อเอี่ยมในอดีตอ่ะ
ตำบลเป็งมั่ง
อ๋อ ใช่แล้ว
ตรงเป๊ะ บ้าน
ตรงเป๊ะ
บ้าน
ตรงเป๊ะ โอ้โห พี่น้อง เจอแล้วครับ ได้ยินไหม
โอ้ชัดแจ๋ว
จากเบาะแสพ่อเอี่ยมภูลเจริญทำให้เราก้าวต่อไปได้กับข้อมูลใหม่ในมือนะครับพ่อเอี่ยมมีลูกชายคนโตในระบบชื่อบุญช่วยแต่ไม่มีความเคลื่อนไหวทางทะเบียนราษฎร์หากนี่คือคนคนเดียวกับบุญส่งที่เราตามหาอาจเป็นเพราะเหตุนี้ที่ทำให้เขาขาดการติดต่อกับยายทุมไป พ่อเอี่ยมมีลูกอีกหนึ่งคนชื่อสุภานันท์ครับเธออยู่ซอยปลูกจิตแขวงลุมพินีเขตปทุมวันแต่ที่อยู่ตรงนี้ค่อนข้างซับซ้อนการตามหาเพื่อสอบถามข้อมูลจึงยาก เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า